สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านอยู่ช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยครับและตอนนี้กับเกม Forsaken World เช่นเคยครับ โอเคเดี๋ยวทวนต่อจาก part ที่แล้วที่เรา ได้เล่นมาถึงตรงนี้ ซึ่งภารกิจต่อไปจะเป็นภารกิจ พูดคุยกับโมเรน โมเรนนี่นึกถึงนี่เลยวะไอ ตัวละครใน อาร์วี
พบกันอีกแล้ว ดาวดวงใหม่แห่งหน่วยอัศวินใจราชสีห์แม้จะพบกับความลำบาก
โอเค
แต่ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องพัฒนาแล้ว
ไปแบบเร็วๆนะครับจังหวะนี้ โอเค
กดช่องภารกิจอีกครั้งเพื่อติดตามภารกิจ
ผมเสียจะไม่ได้ภารกิจรองใน นี่นะ ในโหมดเรื่อง
กดที่นี่เพื่อเปิดหน้าต่าง
ผมจะได้เป็นภารกิจทับว่าไปอย่าง นั่นอาชีพ อันนี้อาชีพวะ
กดที่นี่เพื่อเปลี่ยนหน้าต่าง กดที่นี่เพื่อปิดหน้า
มุมปืนเทพด้วย
กดที่นี่เพื่อเปลี่ยนหน้าต่าง กดที่กดปุ่มบอท
อ๋อ
เพื่อเข้าสู่สถานะบอท
ไม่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  นี้มือปืน เปล่า เป็นผู้ชนะทัพปะนะ ไม่รู้อ่ะ งงง เงโด
เพื่อสัมผัสประสบการณ์การเปลี่ยนอาชีพอื่น
โอเคผู้ชำนาญทัพ เอาเป็นสกิลปืนกันแหละ โอเค ไม่ ชอบมือปืนเทพมากกว่า อ๋ออ๋อผมชอบมือปืนเทพมากกว่านะ โอเคเดี๋ยวลองเล่นดูก่อนแล้วกัน
กดปุ่ม ฮะ
โอเคกดปุ่ม เอา มือปืนเทพ เป็นไอเป็นอาชีพ เรียบร้อย มือปืนเทพหลักการยิงที่แม่นยำและมีความยืดหยุ่น คล่องแคล่วว่องไว โอเคสแกนเลยนี้ โอเคกดนั่นต่อไปดำเนินการต่อ งอเป็นไงล่ะมือปืนเทพนี่อย่างเฟี้ยวบอกเลย งอ
กดช่องภารกิจเพื่อติดตามภารกิจ
ไปหาการเดน โอเค แม่งอย่างเฟี้ยวฟ้าบอกเลย
ทำได้ไม่เลวพ่อหนุ่ม ของที่จะนำไปให้คนแคระเราเตรียมเสร็จแล้ว
พ่อหนุ่ม วัด
รีบไปที่ดินแดนขั้วโลกเลย
พ่อหนุ่ม
นักบวชใหญ่โอเบียซูลูรอเจ้าอยู่
พ่อหนุ่มเฉยเลยกู เคไปดีแดงโคตรโลก พ่อหนุ่มเฉยพูดคุยกับ ใครก็ไม่รู้เมื่อกี้อ่านไม่ทัน อันนี้ดินแดนขั้วโลกนะครับนี่มีแสงเหนือด้วยเป็นไงล่ะ ยังสวยโอ้โห กราฟิกตะการตามาก โอเค โอเปียซูลู
เจ้ามาแล้ว โอ้ข้ารอมานาน หมู่บ้านด้านหลังข้าคือหมู่บ้านบาเรล ไปคุยกับหัวหน้าหมู่บ้านของพวกเขากันเถอะ
คนของกลุ่มอัศวินจิตสิงห์ในที่สุดคุณก็มาแล้ว ข้าโอเบียซูลูได้รับคำสั่งจากเทพธิดาซีเลียมารอคุณอยู่ที่ตั้งนานแล้ว แม้คุณจะมีภารกิจของคุณ แต่การกระทำของคุณจะเกี่ยวข้องกับอย่างมากกับความอยู่รอดของที่นี่ ดังนั้นคุณควรทำความเข้าใจสภาพแวดล้อมที่นี่ก่อน โอเค หมู่บ้านถังวาย หัวหน้าอยู่บ้านอยู่ไม่ไกล ไปคุยกับเขาได้ โอเค แค่นี้ ตัวที่เราเนี่ย จิ้งเหลน จิ้งเหลนวะ เออ สู้แล้ว เอ็กซ์ พี มันขึ้นปะ ดูดิ เดี๋ยวนะ เอ็กซ์ พี อยู่ที่ เจ็ดจุดหกศูนย์ มันจะขึ้นต่อ โอเค ผมลองดูก่อนว่าเอ็กซ์พี
ไม่ว่าใครก็ตามกระสุนข้าไม่ทัน
มันขึ้นไหม ไม่ขึ้นว่ะ ใส่ได้มาจากนี่อย่างเดียวภารกิจ คงไม่ได้จากการฟาร์มหรอก
กระสุนจะไปถึงทุกที่ที่ตาทั้งสองของข้ามองเห็น
โอเค ไปหมู่บ้านเฮต้า โอเค
ยินดีต้อนรับที่นี่คือหมู่บ้านบาเรลตามที่ได้เห็น เรากำลังพบกับปัญหาใหญ่ เจ้าช่วยเราหน่อยได้ไหม
ได้สิ กวาดล้างปีศาจทะเล อืม นี่อะไร ดอท
รวบรวมพลัง เตรียมพร้อม
อ๋อเหมือนดอทมากกว่า ใช่ คล้ายๆดอท งอ โอเค
หากข้าคิดไม่ผิด นี่เป็นอีกปัญหาใหญ่ที่หมู่บ้านบาเรลเคยประสบ ขอให้เด็กๆที่หายตัวไปปลอดภัย
โอเค เจอเด็กหาย มั้งนะ
เฮ้ยทำไงดี ทำไงดี
ทำไงอ่ะ หยิบไวน์จากถัง ทำไงไม่รู้ แต่ที่นี่ไปหยิบไวน์ก่อน โอเค สำเร็จ แล้วก็จะเอเอาไว้ให้มันนี่นะ อ่ะ ลุงเอาไป
เฮ้ย เป็นเพราะพวกหนูน่ารำคาญพวกนั้นทำเสบียงเราเสียหายหมด เฮ้ย ไม่รู้ว่าเสบียงที่เพิ่งเก็บเกี่ยวมาเมื่อกี้จะโดนทำลายด้วยหรือเปล่า
เลี้ยงแมวสิเออ เดินอยู่ก็เลี้ยงแมวดิ มั้งนะ มันก็หากับดักหนูมาวางแค่มือจะไปเจอแล้ว
ในหมู่บ้านเกิดโรคระบาดขึ้น นี่บ้าจริง ผู้กล้า
หมูป่า
หวังว่าเจ้าจะช่วยเราชาวคนแคระก้าวข้ามปัญหานี้ไปได้
โอเค นั่นไหนวะไอ ซูลู เอ้าเฮียมึงวาร์ป
กัปตันโมเอิญส่งนักตรวจสอบเมอร์ฟี่มาทำการสำรวจที่ดินแดนขั้วโลก เขาอาจจะมีวิธีการช่วยเหลือคนแคระของหมู่บ้านบาเรล
โอเคกำจัดหมูป่า ทางไหนวะ ไปดิ โอเค ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้ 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 หมูป่า เรียบร้อย สอบความเห็นจากเมอร์ฟี่ โอเค มูฟี่อยู่ตรงนู้น
อะไรนะ เจ้าบอกว่าเสบียงถูกสารปนเปื้อนเหรอ
ไม่น่าแปลกดินและน้ำในได้มีปัญหาจริงๆ แต่เป็นเพราะหมูป่าฆ่าคิดว่ามันอาจจะดึงดูดคนตัวโตโง่ๆชอบกินหมูป่าอย่างพวกกอบลินก็ได้ อ๋อ โอเคไปปรับกอบลิน เนี่ยเจอแล้ว คนโง่ๆ
ไม่ว่าใครก็ตามกระสุนข้าไม่ทัน
โอเค ง้อผมพูด โอเค skill
ไม่ต้องกังวล เราแค่อยากได้ผลไม้สด ให้หมู่บ้านบาวเร็ว เพื่อหมักเหล้าได้ต่อ
โอเค แค่นี้ไม่มีอะไรมาก
ใช้ผลไม้หมักเหล้าเหรอ
โอเคใส่
ดู skill
skill ก็พิเศษ
กดปุ่ม
ท้าทาย ต้องท้าทาย โอเค โอเคเรียบร้อย ยืนยัน
กดที่นี่เพื่อปิดหน้าต่าง
โอเค อัปเดตสำเร็จ โอเค ออก
กดช่องภารกิจเพื่อติดตามภารกิจ
ใส่ผลไม้ลงในเตาอบ อันนี้คือเตาอบของมึง โอเค ผลไม้หมักเหล้า อ่า แล้วต่อ คุยกับพอต้า
คุณแม่ที่เสียลูกๆไป
เหมือนเดิม
ทั้งหมดหวังและเสียใจ หากเป็นไปได้ เจ้าช่วยพวกเขาด้วยนะ
โอเค เด็กหาย ต้องตามหา โอเค สอบถามกับเบาะแสกับเอเลนา
เอลิน่า เอลิน่าผู้น่าสงสาร ข้าจะได้เจอเจ้าอีกไหม
โอเค มีปืนเป็นของรางวัลว่ะ เอล บี โอเค
เอลบีมีเพื่อนเยอะ ข้ารู้จักไม่ครบทุกคนหรอก
เพื่อนมึงเยอะขนาดมึงยังจำเพื่อนได้นะ ก็แต่ละคนที่เพื่อนเยอะจริง
กดที่นี่เพื่อเปิดหน้าต่าง
อุปกรณ์
กดที่นี่เพื่อเปลี่ยนหน้าต่าง
ฝัง ฝัง แล้วก็ฝัง
เพื่อติดตามภารกิจ
เอาภารกิจก่อน กับหัวหน้าหมู่บ้านเนต้า
พระเจ้า เจ้ากำลังสงสัยว่าเรื่องที่เด็กหายตัวไป มีคนจงใจทำขึ้นเหรอ
เนาะ ถ้าเด็กมัน
เอาละ
ไม่เดินหลงมันก็ต้องมีคนพาไปสิ
เราคนแคระไม่ปล่อยไว้แน่ๆ เจ้าช่วยเราตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยได้ไหม
นะ จริงไหมล่ะ อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปที่เขาอัญมณี โอเค โอเค แล้วก็ไปหาเบซูลู เหมือนเดิม รับ ยืนยัน โอเค ไปหาอุเบซูลู ไหนวะ ตรงนี้ เอานี่มันชอบบาร์นะบางที โอเค
เฮ้วัยรุ่นต้อนรับกลับจะได้เบาะแสมาไหม
โอเคเบาะแสไป
กดที่นี่เพื่อเปิดหน้าต่าง
กำจัดบอสส่วนตัว ปลดล็อกด่วน
ฮะ
โอเค ตายยังโอเคตายแล้วเรียบร้อย เคลียร์ชั้นผีอันธพาล เคลียร์ตรงนี้ ผีอันธพาล เอ็ดเอ้ยเชียร์ติดติดติด นี่ผีอันธพาล นี่ไม่ใช่นี่วะ ตรงไหนวะ โอเคตรงนี้ ต่อสู้ โอเคตรงนี้
บนหินนี่มัน
คือมันคืออะไรวะ เป็นกลิ่นไอของวิญญาณสดใหม่ มึงมีภาคเสียงมันด้วย โอเคต้องสู้
แย่แล้วกำจัดวิญญาณพวกนี้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน
โอเคเรียบร้อยจากการวิญญาณ
ฮะ
โอเค จากการวิญญาณเรียบร้อย โอเค รายงานการเปลี่ยนแปลง
ยังดีที่เจ้าได้อุปกรณ์มาจากเซนการ์ดทำให้เราต่อกรกับคนแคระดำได้ เป็นเพราะเจ้าทำให้หมู่บ้านบาเลวและทั่วทั้งดินแดนขั้วโลกสงบสุข
โอเคก็ดูมีค่ากันนี้เลยวะ โอปีที่โซเซ โอเค ภารกิจสุดท้ายผมจะตัดคลิปแล้ว
ดินแดนขั้วโลกมีภัยอันตราย ข้าในนามสุริยเทพขออวยพรให้เจ้าแคล้วคลาดปลอดภัย
โอเคที่สุดท้ายนะ สถานตั้งของผาบูชาจันทร์
ดินแดนขั้วโลกมีนาคาสำนึกผิดอาศัยอยู่จำนวนมาก พวกเขาจะนำทางเจ้าไปหน้าผาจันทราอธิษฐาน ถ้าเป็นไปได้ก็ถามเรื่องเด็กๆหายตัวไปด้วยล่ะ
โอเคเรียบร้อย
กดช่องภารกิจเพื่อติดตามภารกิจ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจบไปจะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็พี่สำหรับเกม Forsaken World นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนครับ